ใครบางคนแอบเสียดายคุณอยู่ เอามาดูเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่คุณนะคะ เคยใส่ใจดูแลแคร์เขามากมายเนาะ แต่เขานะคะ กลับไม่ได้ใส่ใจดูแลคุณ เหมือนที่คุณทำให้นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะอยากมา ปรับความเข้าใจหรืออยากจะกลับมาเยียวยาความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะ ในวันที่ตอนนี้คุณอาจจะกลับมาดูแลเยียวยาตัวเองได้แบบเป็นอย่างดีและชีวิตแบบ มีความสุขมากต่อให้คุณจะไม่มีเขาก็ตามนะคะ อืม บางคนเนาะอาจจะเลือกที่จะปล่อยมือจากคุณไป ปล่อยปละละเลย หรือไม่งั้นก็คือบางคนก็อาจจะแบบ ชิวๆเกินในความสัมพันธ์ไม่ขยับ ไม่ทำอะไรสักอย่างจนคนคุณรู้สึกว่า ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันพอ ฉันก็เลยเดินออกมานะคะ คุณ กลับมาใช้ชีวิตของตัวเองแบบชิลๆ สบายๆ เลิศๆ สวยๆ ไม่รีบนะคะ และตอนนี้บางคนเนี่ย คุณอาจจะเริ่มนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ เอ่อ ได้รู้จักคนใหม่ๆ แต่คุณก็ไม่รีบนะ เพราะคุณชิลมากนะคะ ตอนนี้เนาะ เออ มันมีใครบางคนนะคะ แอบอยากเช็ค เหมือนกัน เช็คเรตติ้ง <laughs> ว่าตัวคุณน่ะจะยังคงมีใจให้เขาอยู่ไหม หรือบางคนน่ะ เริ่มรู้สึกว่าไม่โอเคนะคะ อยากจะกลับมา รักษา เออ ความสัมพันธ์เนี้ยให้มันดีขึ้นอีกครั้งนะคะ แต่ก่อนเนี่ยคุณห่วงเขามากเนาะ แบบห่วงห่วงแบบสุขภาพกาย สุขภาพใจเขา เกินกว่าที่คุณห่วงตัวเองด้วยซ้ำนะคะ เผลอๆการที่มีเขาอยู่อะ สิ่งที่คุณได้มาคือ สุขภาพจิตคุณเสีย ด้วยซ้ำไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้คุณกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองทั้งกายและใจนะคะ มันก็อาจจะสั่นสะเทือนใครบางคนที่เขาเคยปล่อยปละละเลยคุณแล้ว คุณดูดีขึ้นด้วยนะ ก็เลยมีใครบางคนแบบเสียดายอย่างเงี้ย เออ บางคนรู้สึกอึดอัดไม่พอใจกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น บางคนน่ะ ทุกครั้งอ่ะ คุณอาจจะวิ่งไล่ล่าความสัมพันธ์นะคะ โกรธเองงอนเองหายเอง แล้วก็ไปง้อเขาเองด้วยซ้ำ ทั้งที่ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ผิดอะไร แต่ตอนนี้คุณไม่ได้ทำอะไรไง ไม่ได้ ไม่ได้ไป เออ ไปง้อไปอะไรเงี้ย เขารู้สึกขุ่นขุ่นมัวมัว เผลอๆโกรธคุณด้วยค่ะว่าทำไมคราวนี้คุณไม่ทำอะไรเลย ทั้งที่จริงคุณทำมาเยอะ เยอะมากแล้ว เยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงแล้วด้วยปะ เออ เนี่ย เสียดายนะคะ เพิ่งรู้ว่าคุณน่ะมีค่าต่อเขาขนาดไหนเนาะ หรือเอาจริงๆอ่ะเขาไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำนะคะ คุณทำให้เขามีตัวตนขึ้นมาดูมีคุณค่าขึ้นมาจากการที่คุณอาจจะให้ความรักความปรารถนาดีแบบ ยกย่องเชิดชูให้เกียรติเขามา ทีนี้พอเขาไม่มีคุณคือเขาก็แบบ เขาก็ nothing อ่ะ ไม่ได้มีอะไรอ่ะ เออ คุณค่าของเขาถูก ถูกสร้างขึ้นโดยคุณนะคะ เออ ประมาณนี้ อ้อ อีกนัยหนึ่ง ใครบางคนตอนนี้เขาอาจจะ เจอคนแบบเหมือนมีนอกมีในกับเขาแบบว่าเหมือนดีลกับเขาแบบหวังผลประโยชน์นะคะ หวังจะอาจจะฉกฉวยผลประโยชน์จากเขาหรือปอกลอกอะไรด้วยนะ อันนี้ไม่แน่ใจหรืออาจจะโดนใครบางคนแบบ ดึงสิ่งที่มีค่าจากเขาไป เช่น อะไรอะ โอกาสหรือเรื่องของ อ่าอาจจะล็อกดีลกับเขาแล้วแบบ อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์หรือตัวเงินอะไรเงี้ย หรือเขาเพิ่งสูญเสียอะไรบางสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีค่า แล้วอาจจะนึกถึงคุณว่าคุณไม่เคยหวังอะไรจากเขาตรงนี้เลยนะคะ บางคนคิดถึงเสียงคุณหรือมีการฟังเพลงแล้วได้ยินเสียงเพลงนั้น ถ้าเกิดว่าเคยมีเพลงที่มีประสบการณ์ร่วมกันหรือเคยส่งเพลงให้กัน ก็อาจจะคิดถึงหรือไม่เคยส่งเพลงแต่แบบว่า ทำไมฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกนึกถึงเธอจังเลยอะไรเงี้ยนะคะ อืม ตอนเนี้ยเขาอาจจะแบกรับหลายเรื่องมากๆนะคะ ปัญหาส่วนตัวปัญหาเรื่องงานเยอะสิ่งแต่ก่อนเขา เหมือนมีคุณนะคะที่คอยแบบเป็นอะไรที่แบ่งเบาภาระทางใจเขาก็ได้ หรือคุณอาจจะคอยเป็นกำลังใจให้เขาที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีเรี่ยวมีแรงมีกำลังหรือมีความอะไรสุขขึ้นมา คุณอาจจะคอยเป็นพลังงานดีๆอะค่ะ แต่ตอนนั้นเขาก็อาจจะไม่ได้ appreciate นะ ชื่นชมหรือซาบซึ้งเท่าไหร่หรอกนะชินกับการได้รับ แต่ตอนนี้พอมันไม่ได้มีการได้รับ เริ่มรู้สึกว่าไม่ชินนะคะอืม อยากรู้ข้างในใจคุณยังคงมีเขาเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะเอาจริงๆน่ะ เขาอาจจะมีทั้งด้านที่น่ารักและไม่น่ารัก ด้านไม่น่ารักก็เยอะนะ แต่คุณก็อาจจะมองข้ามผ่านแล้วก็คือเข้าใจในความเป็นเขาแม้วันที่ไม่น่ารักก็ตาม คุณอาจจะอดทนด้วยซ้ำว่า เอาน่ะมันยังมีด้านดีที่เขายังมีอยู่น่ะเออถึงเขาจะไม่น่ารักตรงนี้แต่เขาก็ยังมีด้านนี้นี่นาอะไรเงี้ยนะคะ อืม นางเอกเนาะ <laughs> พระเอกนางเอกมาจากไหนเนี่ย เออนะคะ หมายถึงคุณนะคะ เออ เนี่ย จริงๆนะ คุณยอมรับเขาในแบบที่เขาเป็นเขานะคะ กลับกัน ตอนที่อยู่ด้วยกันน่ะ บางทีเขาอาจจะมีเงื่อนไขกับคุณด้วยซ้ำแบบเขาจะชื่นชมคุณเวลาที่คุณน่ารักกับเขา แต่ว่าถ้าคุณมี อะไรบางอย่างที่ขัดแย้งกับเขาหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกค้านใจ เช่น คุณอาจจะ พูดในเรื่องของความรู้สึกคุณบ้าง เขากลับมองว่าคุณน่ะ สร้างปัญหากดดันเขา คือเหมือนเขาไม่ได้ยอมรับในความเป็นคุณทุกอย่าง เผลอๆนะ คุณอาจจะไม่ได้รับการอนุญาตให้พูดถึงในเรื่องของความรู้สึกตัวเองด้วยเวลาอยู่กับเขาแต่ก่อนนะคะ เออ ถ้าที่จริงคุณพูดคุณไม่ได้เรียกร้องอะไรด้วยซ้ำแต่แค่แบบอยากพูดเพื่อได้โอเค เราสองคนจับมือไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยนะ น่าเศร้าเนาะเวลาที่เราไม่ได้รับอนุญาตในการให้พูดเนาะ อืม เศร้าอะนะคะ แต่ตอนนี้คุณแบบไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องไปเอาอกเอาใจใครปรนเปรอใครแล้ว ฉันเอาตัวเองไว้ก่อนจ้านะคะ หาความสุขให้กับตัวเองก่อน เพราะว่าให้คนอื่นเยอะแล้วไง ขอเลือกตัวเองหน่อยละกัน แต่ก็อาจจะมีนะ คุณอาจจะมีบางช่วงนะคะ ที่ตั้งคำถามตัวเองว่าทำไมฉันไม่พยายามมากกว่านี้หรือฉันควรพยายามอีกหน่อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ถ้าเกิดว่าผ่านไปเนิ่นนานแล้วแบบความคิดถึงถึงเขามันทำงานหนักมาก แล้วอาจจะมีความเสียดายลึกๆอะไรเงี้ย อยากจะบอกว่าการที่คุณเลือกตัวเองอะค่ะ มันไม่ผิดหรอก ถ้าตอนนั้นคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการเป็น ได้รับการตั้งใจรัก จากคนที่คุณตั้งใจรักเขา ถ้าคุณจะเลือกตัวเอง คุณไม่ผิดนะ อืม นะคะ Your compassion always melt my heart นะคะ เขาบอกว่าความรักความปรารถนาดีที่คุณมอบให้เขาอย่างไม่มีเงื่อนไขเนี่ย มันก็ทำให้ใจเขาบาง หรือเมื่อนึกถึงคุณงามความดีนั้น รู้สึกคิดถึงจับใจนะคะ You are special to me even though I told you otherwise เขาบอกว่าคุณพิเศษกับเขามาก ถึงแม้ว่าเขาจะปากเสียใส่คุณ หรือพูดเหมือนคุณไม่ได้สำคัญ แต่จริงๆไม่ใช่นะ อืมหรอ ตอนนี้สายไปไหมอะ <laughs> Sorry for pretending that I don't love you ขอโทษนะที่ทำเสแสร้งเหมือนแบบไม่แคร์ไม่แยแสไม่รักเธอ แล้วก็ I still have so many pictures of us even some that you never seen เขาอาจจะมีรูปของคุณนะคะ เยอะมาก แม้กระทั่งบางรูปที่คุณไม่ไม่เห็น อาจจะเคยแอบถ่าย หรือไม่งั้นก็คือ อาจจะมีรูปที่เคยส่งให้กันเนี่ย คุณไม่คิดว่าเขาจะเก็บไว้ก็ยังเก็บ หรือไม่งั้นก็คือ รูปในหัวใจภาพจำในของเขาที่มีเกี่ยวกับคุณก็คงยังคงอยู่และไม่เคยลบเลือนไปไหนนะจ๊ะ แรนดอมเดอร์สุ่มนะคะ หากอยากได้เป็นเรื่องตัวเองทักเข้ามาได้นะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ